สวัสดีครับ FC ไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับน้องไรอัลนะครับ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญ ก็พ่อพ่อแม่แม่แถวนั้นก็จะลืมไปให้การต้อนรับน้องไรอัลด้วยนะครับ จังหวัดอ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี ก็เชิญชวนกันนะครับเชิญชวนกันนะครับ ไปให้กำลังใจน้องไรอัลกาจบัณฑิตของเรานะครับ ลูกชายแห่งชาตินะครับท่านไปสัมผัส ก็จะได้รู้ว่าน้องไรอัลนี่น่ารักแค่ไหนนะครับไปดูไปสัมผัส มีเวลาว่างก็ไปชมกันนะครับ กับน้องไรอัลที่จังหวัดอ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่ FC อ่างทองสิงห์บุรี สุพรรณบุรีลพบุรี กำแพงเพชรเรืออะไรถ้าว่างอยุธยาไปได้นะครับไปได้ เส้นทางสะดวกปลอดภัยนะครับรถไม่ติดช่วงนี้นะครับ หลังสงกรานต์แล้ว ไปกันได้สบายสะดวกสบาย ให้ลูกหลานขับรถขับเรือไปให้นะครับ แล้วก็ไปสัมผัสไปทักทายกัน ไปทักทายกับแม่แม่ FC ไปทักทายกับลูกไรอัลนะครับ ที่เราเฝ้าติดตามทางจอโทรทัศน์ หรือว่าใน YouTube นะครับ เรามีโอกาสเราก็ต้องไปนะครับมาแสดงใกล้ๆนะครับ มาหาแล้วนะครับ ชาววิเศษชัยชาญนะครับน้องเขามาหาก็ ขอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเหมือนหลาย ๆ ที่แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ ไปเต้นไปรำเพื่อผมบ้างเพื่อลุงเหล็กบ้าง <laughs> เพื่อลุงเหล็กบ้าง เดี๋ยววันที่30เดี๋ยวผมไป เจอกับน้องไรอัลนะครับวันที่30คิดว่าได้ไปนะครับ ที่วัดเชิงเลนนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ไปนะครับ ก็ ใฝ่ฝันจะไปอยู่เรื่อยนะครับเราก็อย่างว่าแล้ว เวลาติดตามน้องเราก็อยากจะไปดูอยากจะไปสัมผัสอยู่เรื่อยนะครับอยากจะไปสัมผัสอยู่เรื่อย นะครับเดี๋ยวก็มีโอกาสเราก็คงได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ติดตามกันเรื่อยๆก็ฝากความรักความเอ็นดู กับแม่แม่ FC แถวอ่างทองวิเศษชัยชาญสุพรรณบุรีสิงห์บุรี ลพบุรีอยุธยา ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไปให้การต้อนรับน้องนะครับแล้วก็ไปสัมผัสดูว่าน้องเขาน่ารักแค่ไหน ไปสัมผัสไปทักไปทายไปพูดไปคุยหรือครับไปพูดไปคุยกัน หรือว่า ถ้าท่านจะเอาผลไม้รากไม้ไปฝากน้องก็ได้น้องไม่เคยรังเกียจครับเอาไปฝากได้นะครับ หิ้วใส่ถุงหิ้วไปฝากขนมนะครับ เอาไปฝากน้องได้นะครับเรามีน้ำใจ น้องเขาก็รับหมดนะครับ <laughs> ตอนนี้น้อง ก็คงหนักคอแล้วนะครับ พวงมาลัย นะครับปวดหลังปวดเอวแล้วนะครับก้มๆเงยๆนะครับ ก็ ยังไม่ทันแก่เลยหลานรู้ <laughs> ยังไม่ทันแก่เลยนะครับดูแม่แม่ก่อนสินะ75 80อ่ะดูที่เขาเต้นผิวเลยนะครับโอ้โห โยโย่หน้าเวทีอะไรไหม ขยับขยับขยับโอ้โหยอมรับเลยแข็งแรงนะครับนี่แหละเห็นแต่ละคนไหมเวลาเต้นเวลาอะไรโอ้ยิ้มแย้มหัวเราะโอ้ เจียวจ้าวกันเลยนะครับเจียวจ้าวกันเลยก็สนุกสนาน นะครับ เราสนุกสนานก็ ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่ให้ความรักและเอ็นดูน้องไรอันเขานะครับ เราก็ติดตามกันนะครับติดตามกันเรารักและเอ็นดูเราดูทางทีวีดูทาง ช่อง YouTube มั่งอะไรมั่งนะครับมาแสดงใกล้ๆก็ มาแสดงใกล้ๆบ้านเราก็มีโอกาสเราก็ไปดู นะครับโอ้บางคนเขาก็มีเวลาเขาก็ติดตามหลายหลายงานติดต่อกันนะครับหลายหลายงานติดต่อกัน ก็ผมก็ตาร้อนเป็นของธรรมดาเห็นแม่แม่เขาติดตามหลายๆงานเลยนะครับผมนี่ตาร้อนเลย <laughs> อิจฉาตาร้อน <coughs> เวลาผมดู YouTube อ่ะ ผมเห็นแม่ๆที่ผมจำได้เลยแต่ผมยังจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับเห็นอ้าวนี่แม่มาอีกแล้วโอ้ยอิจฉาจังเลยผมที่ตาร้อนเลยนะครับโอ้ยแม่ๆได้ไปหลายหลายงานเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะติดตามไปเรื่อยๆพยายามจะไปนะครับพยายามจะไป ชมน้องหน้างาน นะครับชมน้องหน้างาน ก็มีโอกาสเราก็ไปมั่งอะไรมั่งนะครับมาเล่นใกล้ๆมีโอกาสเราก็ หาจังหวะจากคนไปดู น้องเขาไปสัมผัสน้องเขา ผมก็ไปดูน้องมามั่งแล้วนะครับแต่ก็ยังน้อยมากเลย นะครับครั้งสองครั้งเองยังน้อยมากเลย นะครับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาเล่นน้องเขาไปเล่นทั่วนะครับไปเล่นทั่ว นะครับอีสานออกตกเหนือใต้น้องเขาไปทั่วก็ใกล้ที่ไหนเราก็ไปที่นั่นนะครับเราไม่มีโอกาสแบบแม่ๆเขาเราที่ว่าติดตามไปหลายๆงานเราก็ดู YouTube มั่งอะไรมั่งนะครับเราเห็นเราก็ยิ้มเราเห็นเราก็เพลิดเพลินนะครับเราก็ไปดูรายการโทรทัศน์มั่งอะไรมั่งนะครับเวลาน้องไปอัดรายการออกรายการ นะครับเราก็ไปดูเวลาเราดูเราเห็นแบบฝันใจของเราอะนะครับเราประทับใจเราเห็นเราการกระทำการพูดจาอะไรมันมีความสุขนะครับมันมีความสุขเราก็ต้อง บางครั้งเราก็ต้องบอกต่อๆไปลูกเราน่ารักนี่นะ ลูกหลานเราน่ารักเราก็ต้องบอกต่อๆไปคุยต่อๆไปผมก็จะคุยเรื่องน้องต่อๆไปนี่แหละหลานผมมันน่ารักนะครับหลานผมมันน่ารักเราก็ต้องคุยกันบอกต่อกันนะครับ วันนี้นะครับ ที่อ่างทองนะครับวิเศษชัยชาญก็ฝากด้วยพ่อพ่อแม่แม่แถวนั้นนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง สุพรรณสิงห์บุรี นะครับลพบุรีอยุธยา อะไรก็แล้วแต่ ใกล้ๆกันนะครับมีโอกาสก็ไป นะครับกรุงเทพเขาก็เดินทางกันไป นะครับวันนี้เดี๋ยวก็ดูพบแม่ๆแถวกรุงเทพก็ไปอีกนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ